สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้องวิ่งจับจ่ายซื้อของขวัญให้ผู้ใหญ่ให้คนที่เรานับถือให้คนที่เรารักนะครับอย่างซันนี่เนี่ยลูกมีต้องซื้อของขวัญให้ใครอะไรบ้างไหมครับ
สวัสดีครับ ก็สำหรับซันก็ไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะว่าซันยังเด็กแล้วก็ยังหาเงินไม่ได้
อืม อืม อืม
ต้องขอเงินครอบครัวใช้อยู่
ครับ
สำหรับซันซันคิดว่าแค่ทำให้พ่อแม่สบายใจก็ดีแล้วครับไม่ทะเลาะกับน้องตั้งใจเรียนไม่พูดคำหยาบเป็นต้นครับ
ต้องถามนิดนึงที่ผ่านมาเคยทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจหรือเปล่า
มีอยู่บ้างครับแต่ว่าตอนหลังพ่อแม่ก็ให้อภัย
โอ้นะครับเพราะว่าการให้อภัยจริงๆต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะฮะถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งเลยครับ
ใช่ครับไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ทำให้สบายใจด้วยครับ
ถูกแล้วครับแต่จะบอกว่าการให้นะครับไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่เพียงแต่ในครอบครัวเท่านั้นนะครับบางทีเราเคยสำรวจตัวเองหรือเปล่าครับว่ามีขุ่นข้องหมองใจอยู่กับใครบ้างหรือเปล่าถึงเวลาแล้วครับที่เราควรจะให้อภัยกันและกันนะครับและวันนี้นะครับพลพรรคนักปรุงเรามีการให้ดีๆมาฝากมากมายเลยครับ
อีกสักครู่มาพบกับซันและอภพลได้ในครัวนะครับ อาพลครับ
ครับ
ซัน ถึงแม้จะไม่มีเงินแต่ว่าก็อยากทำ อะไรไปให้เพื่อนบ้างครับ
อ๋อเหรอครับคือของง่ายๆที่เด็กทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ผ่านมาในรายการเนี่ยนะซันนี่ยังไม่เคยได้ทำอะไรที่ทำเองคนเดียวทั้งสูตรตั้งแต่ต้นยันจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้อยากลองไหมครับ
อยากครับ
โอเคเรามาทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพง่ายๆกันดีไหมครับ
ดีครับ
วันนี้เนี่ยนะครับอภพลจะเป็นผู้ช่วยซันนี่นะครับทุกขั้นตอนซันนี่ต้องทำเองหมดเลยตกลงไหม
ตกลงครับ
เอาเนยนะครับมาตีกับน้ำตาลครับระหว่างนี้เปิดเตาอบไว้ให้ซันนี่แล้วนะครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับน้ำตาลทรายแดงครับ เราไม่ได้ใส่น้ำตาลตัวเดียวนะครับเรามีน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวด้วยครับอาคนให้เขาเข้ากัน
เข้ากันแล้วครับ
เข้ากันแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปหนึ่งฟองครับคนให้เขาเข้ากันครับ ใส่วานิลาครับใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนชาคนให้เข้ากันครับหลังจากนั้นนะครับของแห้งที่เราจะใส่เนี่ยในการทำคุกกี้ซันนี่คิดว่าต้องมีอะไรแน่นอน
อืมแป้งครับ
มีแป้งอันไหนคือแป้งครับ
อันนี้ครับ
อ่าเอามาเลยครับ
อันใหญ่
มีแป้งมีมีอะไรครับอันอันอันข้างๆเล็กๆคิดว่าเป็นอะไรครับ
ผงฟูครับ
ผงฟูและอันนี้ครับ
เกลือ
อ่ะเอาแป้งเอาเกลือมาทั้งหมดนะครับซันนี่ใส่ลงไปรวมกันหมดเลยในนี้ครับ เกลือใส่ไปแล้วผงฟู เสร็จแล้วก็ล่อนลงไปในนี้ครับอ่าถูกต้อง หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ วันนี้นะครับพลจะใส่ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะครับข้อดีของถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็คือว่าเขาเป็นถั่วที่ให้พลังงานสูงครับยิ่งเวลาไปอบหรือไปทอดเนี่ยนะครับก็จะยิ่งให้พลังงานสูงเข้าไปอีกนะครับและข้อดีของอันนี้เนี่ยนะฮะถุงของเขาเป็นเหมือนมีซิปด้วยนะฮะเวลาที่เราใช้ไม่หมดก็ปิดได้ด้วยนะครับเราใช้หนึ่งร้อยกรัมนะครับก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนห้าถุงนะฮะกะเอาได้
เข้ากันดีแล้วครับ เริ่มเป็นก้อนเหนียวๆแล้ว
สำหรับอันนี้นะครับซันนี่ครับบดหยาบๆอ่ะ อ่ะ เอาใส่ลงไปเลยครับ
ช็อกโกแลตชิพครับ
อ่ะใส่ลงไปหมดเลยครับ
ตัวเอกเลย
ทีนี้นะครับถั่วกับช็อกโกแลตจะกระจายทั่วหรือเปล่าก็อยู่ที่เชฟของเราเนี่ยจะคนได้ดีหรือเปล่านะฮะ
อืม
ทำให้เป็นชิ้นเท่าๆกันนะครับ
เอออภรครับ
ครับ
เวลาทำนี่เราจะ ใส่อะไรก็ได้เหรอครับ
ผลไม้แห้ง
ได้ไหมครับ
อ่าได้ลูกเกดเนี้ยได้ไหม
ได้
ข้าวโอ๊ตได้ไหม
ก็น่าจะได้ใส่ซีเรียลได้ไหมครับ
ใส่ซีเรียลก็ได้ครับ ที่เหลือนะครับก็เข้าเตาอบสิบนาทีนะครับสิบนาทีแล้วนะครับคุกกี้ของซันนี่มาดูซิผลงานของเรา
นี่เป็นมิกกี้เลย
เห็นไหม เป็นมิกกี้เลยแปลว่าทำไมครับอย่างนี้แปลว่าไงครับ
มันติด เออฉันวางใกล้กันเกินไปแล้วก็ทำชิ้นใหญ่เกินไป
เห็นไหมครับว่าคุกกี้ออกมาจากความร้อนเขายังนุ่มๆอยู่นะครับเราเอาขึ้นมาจากถาดอบนะครับขึ้นมาพักบนตะแกรงให้เย็นนะครับก็ประมาณสักสามนาทีครับเพราะว่าคุกกี้เขาชิ้นเล็กให้อากาศเขาผ่านใช่ไหมครับเขาก็จะแข็งตัวเองอ่าซันนี่มีขวดโหลสวยๆมานะครับซึ่งวันนี้พลก็มีของเล่นมาฝากนะครับคุณผู้ชมลองเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม นะครับคลิกเข้าไปที่ just for you นะครับแล้วก็เลือก Template Jar Label Sticker หกจุดห้าคูณสิบ เซนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ใช้กระดาษที่เป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็ปริ้นออกมาง่ายๆครับนี่ครับเราก็จะได้ template สติกเกอร์ที่เอามาแต่งขวดโหลคุกกี้ของซันนี่นะครับน่ารักไหมครับซันนี่ครับ
สวยมากเลยครับ
อ่ะแล้วซันนี่ก็ต้องเขียนด้วยนะครับก่อนที่จะให้เขาว่าคุกกี้ที่เราทำเนี่ยเป็นคุกกี้รสอะไรครับเอาละครับเดี๋ยวเราเอาคุกกี้ของเรานะครับมาใส่กระปุกเลยดีไหมครับ
เย้
อ่ะโชว์ให้เขาดูหน่อยครับว่าฝีมือของซันนี่วันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
ครับซันนี่แล้วในช่วงหน้าจะทำอะไรครับ
เออฉันอยากทำของอร่อยๆให้แม่กินครับ
แล้วจริงๆแล้วคุณแม่ชอบกินอะไรครับ
เย็นตาโฟครับ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นเย็นตาโฟนะครับแต่เป็นเย็นตาโฟในรูปแบบบุฟเฟ่กันครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวพักสักครู่ครับ เอาละครับอยากทำเย็นตาโฟนะครับหัวใจของพวกก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรพวกนี้นะครับซันนี่ครับอยู่ตรงตัวน้ำซอสของเขาหรือตัวน้ำซุปของเขาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาทำตัวหลักๆละกันก็คือว่าเราจะมาต้มตัวน้ำแกงกันนะครับในการต้มน้ำแกงอันนี้เราใช้อะไรบ้างครับ
ใช่ครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยครับ
เราก็ใส่ผ้าเนี่ยนะครับผ้าขาวบางไว้ก็ได้นะฮะเราก็ใส่โครงไก่ลงไปเลยแต่อย่าลืมนะครับว่าโครงไก่ของเราเนี่ยต้องทำความสะอาดแล้วด้วยล้างแล้วก็เช็ดให้สะอาดแล้วเราก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปใช่ไหมครับหลังจากนั้น
อันนี้เป็น หัวไชเท้าเหรอครับ
หัวไชเท้าเพิ่มความหวานนะครับเกลือจะทำหน้าที่ดึงรสออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับเราถึงค่อยเปิดไฟและสำหรับอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เป็นส่วนสำคัญนั่นก็คือเรื่องอะไรครับ
อืม ซอสเต้าหู้ยี้ครับ
เราต้องเอาทุกอย่างไปปั่นกันนะครับอันแรกเลยก็เป็นเต้าหู้ยี้
ยี้ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำส้มสายชู
และสุดท้ายคือ
น้ำตาล
แล้วก็นำทุกอย่างนะครับไปปั่นให้เข้ากัน อ่าพอเข้าเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็พักไว้ เวลาที่เราต้มน้ำซุปนะครับซันนี่เห็นไหมครับเขามีฟองขึ้นมาเราก็ช้อนเขาขึ้นมาช้อนออกมาให้น้ำใสครับอันนี้ใช้ได้แล้วล่ะน้ำแกงเราสีใสสวยเชียวนะครับ พออันนี้ที่เวลาที่เราใส่ไว้อย่างนี้นะครับเราก็จะเอาเขาออกมาได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วครับซันนี่ครับเดี๋ยวเราก็ทิ้งเขาไว้อย่างนี้นะครับให้เขาเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเวลาที่เราทานก๋วยเตี๋ยวทานเย็นตาโฟนะครับเราก็มีเส้นที่หลากหลายได้นะครับหลายๆคนก็ชอบบะหมี่วันนี้เรามีตัวเลือกให้ครับพาสต้าตัวนี้นะครับเป็นเส้นพาสต้าสดนะครับก็คือเขามีส่วนประกอบของไข่เวลาที่เราทานนะครับเราก็จะได้โปรตีนจากไข่ด้วยเช่นกัน
สีเหลืองๆเลย
นะครับสีเหลืองๆสีสวยไหมครับ
สวยครับ
เราใส่สักสามก้อนเลย
คนจะได้กินหลายๆคนใส่ไปเลย
นะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจับเวลาไปด้วยเลยละกัน เราลวกทั้งหมดห้านาทีใช่ไหมครับตามทีพอของเขาหลังจากที่เราลวกเสร็จนะครับเดี๋ยวพลจะเตรียมชามไว้เลยนะครับตักเส้นขึ้นมาแล้วก็คลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับเพื่อให้น้ำมันเคลือบเส้นเวลาที่เราพักในบุฟเฟ่ของเรานะครับเส้นเขาจะได้ไม่ติดกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ อืม
ห้านาทีแล้วอ่ะเราก็เอาเส้นของเราขึ้นนะครับ
เส้นสีสวยจังเลยครับ
อืมเพราะว่าเขามีส่วนประกอบของไข่ด้วยไงครับเราก็เอามาใส่ไว้ในน้ำมันกระเทียมเจียวเราก็คลุกเนี่ยครับให้เขาเข้ากันครับ
หอมเลย
แล้วเราก็ใส่จานไว้นะครับเวลาที่ใครอยากจะทานแค่ไหนใช่ไหมฮะก็ตักไปจากจานนี้ไปเลย
หนีบไปเลย
ซันนี่ว่าเส้นอย่างนี้เข้ากันได้ดีกับเย็นตาโฟไหมครับ
ดีมากแน่นอนครับ
ตรงนี้นะฮะเรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตเอาโครงไก่ขึ้นดีกว่านะครับน้ำซุปของเราเดี๋ยวจะได้ทำเป็นแบบสไตล์บุฟเฟ่ได้เลยนะครับ
เป็นบะหมี่อิตาลี
ครับ อันนี้เป็นเหล่าพวกลูกชิ้นทั้งหลายนะฮะเราก็สามารถใส่เขาลงไปได้เลยนะครับ
จะเพิ่มความอร่อยให้
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับซันนี่นี่ก็เป็นโฉมหน้าเห็นไหมครับมีเส้นเล็กที่เราลวกไว้นะครับมันมีเส้นพาสต้าสดมีเส้นเซี่ยงไฮ้นะครับเราปิดไฟได้เลยครับซันนี่แล้วเราก็จัดบัฟเฟ่ของเราได้เลยนะครับตอนนี้เราย้ายหม้อมาอยู่ตรงนี้ได้เลยเอาน้ำแกงกับลูกชิ้นมาไว้นี่ก็เรียบร้อยแล้วซันนี่ทราบไหมครับทำไมอพลไม่ต้องวางบนไฟแล้วเนี่ย
เย้ ไม่ทราบครับ
คือว่าหม้อสเตนเลสรุ่นนี้นะครับเขามีโครงสร้างเสริมถึงห้าชั้นด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะนำพาความร้อนแล้วก็เก็บกักความร้อนได้ดีนะครับความร้อนเนี่ยจะระอุอยู่อีกแบบยี่สิบนาทีได้เลยสบายมากนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตั้งไฟนะครับซันนี่
อืมร้อนจริงๆ
ซันนี่อยากจะลองเลยไหมครับว่า เจ้าเย็นตาโฟบัฟเฟ่ของเราเนี่ยจะ work ยังไงครับ
ลองเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของเย็นตาโฟบัฟเฟ่ที่วันนี้พลกับซันนี่เอามาฝากนะครับ สำหรับสูตรอาหารทั้งหมดในวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถแวะเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับวันนี้พลกับซันนี่หมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ